นี่ครับใบมะกอกใบที่มันเป็นที่ลูกเขามาตำส้มตำนะครับผม นี่ฮะ ก็หลังจากชำแหละกบเสร็จแล้วนะผมไข่ด้วยนะเนี่ย ก็เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมี กบนะครับผมแล้วก็มีมะม่วง นี่ใบมะกอกแล้วก็ ส่วนพริกก็จะมีพริกแห้งหอมกระเทียมนะครับผม ยำกบใบมะม่วงนะครับผม มะม่วงแล้วก็ใบมะกอกแล้วผมใส่ ก็วันนี้เดี๋ยวจะยำกบใบมะกอกนะครับผมนี่ครับ นี่ครับใบมะกอกใบที่มันเป็น ที่ลูกเขามาตำส้มตำนะครับผม นี่ฮะ เดี๋ยวขอ ชำแหละแป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวหนังกบออกนะฮะ ก็หลังจากชำแหละกบเสร็จแล้วนะผมไข่ด้วยนะเนี่ย ไข่ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ มะม่วงเลยนะครับผม ใส่มะม่วงแล้วก็ใบมะกอกครับเดี๋ยวผมจะฝานกันนะครับ เนี่ยปอกเปลือกแล้วเดี๋ยวฝานครับ เดี๋ยวสับใส่นะผม เดี๋ยวสับกบด้วยนะกบนี่ต้องสับให้ป่นนะครับผม
ใจเลยนะ
นี่นะฮะ นี่นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวสับให้มันละเอียดนะครับผมกบเนี่ย สับให้ป่นเลยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตสับก่อนนะฮะดูครับ แล้วก็โหมีไข่เลยนะครับเนี่ย
อ๋อของต้องแช่ไฟ
นี่นะครับผมใบมะกอกนี่เอาไปฟาดไฟนะครับผม
ที่ฝั่งนี้ยัง
ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับผม
ถ้าผมพัทลุงมัน
เดี๋ยวพอฟาดไฟเสร็จแล้วก็เอามาหั่นนะครับผมหั่นให้เป็นชิ้นๆเหมือนหั่นใบมะกรูดครับผม หั่นชิ้นบางๆเล็กๆนะครับผมเด็ดเอาแต่ใบนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตหั่นก่อน
เยอะว่าโหเยอะ
<laughs> ดูเพียบไปเลย อันนี้นะครับผมใบมะกอกนะครับหั่นนะครับผมเนี่ยหั่นแบบอย่างนี้นะครับผมเนี่ยเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวสับมะม่วงนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันในกระทะเลยครับเดี๋ยวไปคั่วพริกคั่ว ก็เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมี กบนะครับผมแล้วก็มีมะม่วง นี่ใบมะกอกแล้วก็ ส่วนพริกก็จะมีพริกแห้งหอมกระเทียมนะครับผม เดี๋ยวเอาไปคั่วนะครับผมเดี๋ยวผมจะคั่วแล้วก็เดี๋ยวเอามาตำนะครับผม ติดแก๊สกันนะครับผม แต่จริงๆแล้วต้องใส่ตูดเตาแล้วมันจะหอมครับผม เผาไว้ในใต้ตูดเตานะครับ เดี๋ยวคั่วเสร็จแล้วมาตำนะครับผม ให้เหลืองเลย พอเริ่มจะเหลืองแล้วก็เดี๋ยวเอาพริกมาใส่นะครับผม พริกครับใส่ลงไปนะผม พริกหอมกระเทียมครับ3อย่างแค่นั้นนะครับผม เนี่ยจริงๆแล้วเอาไปปิ้งเอาไปเผาไฟนะครับผม ไฟอ่อนๆนะครับผมจะไปไฟแรงนะครับผม ได้เรื่องแล้วครับกลิ่นมาแล้ว เนี่ยเดี๋ยวมาตำแล้วก็ อุ้ยระเบิด พริกหอมกระเทียมครับผม3อย่าง ก็ปรุงรสก็ไม่มีอะไรครับผมน้ำปลาชูรสรสดีเหมือนเดิมนะครับผม ตำจนกว่าจะแหลกแล้วครับผม ก็หลังจากที่ตำพริกเสร็จแล้วนะครับผมน้ำมันนะครับใส่ไปนะครับผม ประมาณ1ทัพพีครับผม มันก็ติดไฟเลย น้ำมันเก่ามีนะผมน้ำมันที่คั่วพริกนะผมไม่ได้เอาล้างนะผมเพราะว่า ไม่ต้องล้างนะผมเพราะว่าพริกที่เราคั่วเนี่ยมันหอมนะผม เนี่ยกลิ่นพวก กระเทียมพวกพริกที่เราคั่วเมื่อกี้นะมันจะกลิ่นติดกระทะอยู่นะ นี่ใส่ไปครับผม หอมคักๆครับผม หอมแท้ๆ น้ำปลานะผม ผัดพริกก็เหมือนผัดหนูแล้วเนี่ย <laughs> แล้วก็เนื้อกบนะครับผมมีไข่ด้วยครับเนี่ย ใส่ลงไป ก็ทำอะไรพริกไม่แดงแกงไม่อร่อยนะครับผม <laughs> จริงๆเอากะเพราใส่ก็ได้เลยนะเนี่ย <laughs> เร่งไฟนะครับเนี่ย เร่งให้เนื้อกบพอสุกนะครับ ยำกบใบมะกอกนะครับผม จะมีครั้งที่แล้วเคยทำไปครั้งแล้วผมแล้วมีน้องๆถามมาว่าพี่ใบมะกอกเป็นยังไงครับผม ใบมะกอกก็คือ มะกอกต้นใหญ่ๆแล้วผมที่ เอาลูกเก็บลูกมาตำส้มตำครับผมยอดมันนะฮะยอดอ่อนๆนะผม ยิ่งช่วงนี้แตกเยอะครับผมเพราะว่าฝนมันตกนะครับ จริงๆนี่น้ำปลาชูรสใส่ในกะเพราลงนี่ได้เลยนะครับเนี่ยผัดกะเพราได้เลยนะเนี่ย <laughs> คลิปนี้เดี๋ยวจะกัดให้ดูแล้วนะ ไข่ ตามด้วยนี่เลย ใบมะกอกก็ใส่ให้หมดเลยครับผม เนื้อมันน้อยแล้วต้องใส่ผักเยอะๆครับผมแล้วก็มีมะม่วงด้วยนะฮะนี่ฮะ ว้าวเนี่ยหอม หอมแท้ๆครับผม ยำกบใบมะม่วงนะครับผมเอ้ยมะม่วงแล้วก็ใบมะกอกแล้วผมใส่ เนี่ยอึ่งก็ยำเหมือนกันนะครับผมอึ่งก็ทำวิธีเดียวกันนะครับ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวจะเผาหอมเผากระเทียมให้ดูนะครับว่าขั้นตอนยังไงนะผมต้มน้ำหลับเลยเดี๋ยวทำต้มน้ำหลับเลยครับ นครสวรรค์ ชูรสนะครับผมนี่ฮะ เกี่ยวหนึ่งช้อนชาครับใส่ไปครับ ตามด้วยรสดีนะครับผมเนี่ยครึ่งช้อนเกือบ จะครึ่งช้อนกินข้าวแล้วผม เบาไฟหน่อยฮะ แข็งแกร่ง ได้เรื่องครับผม เรียบร้อยแล้วครับ นี่ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของชาวคณะนะครับผม <laughs> เล่นเลย ราดข้าวไปดิครับผมนี่ เฮ้ย มาครับผมใครอยู่ใกล้ๆมากินด้วยกันนะครับผมมาลองนะฮะ กับพรานไนท์คนเดินป่าช่องเล็กๆบ้านๆนะครับผมทำอาหารบ้างอะไรบ้างนะครับผม ก็เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ขออนุญาตกินข้าวนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ครับไปฮะสวัสดีครับ